ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ในเดือนเมษายน 2563 ก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday นะคะสำหรับผู้ที่เกิดชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังคิดสิ่งใดก็สุขสมปรารถนา มีเงินมีทองมีโชคมีลาภความสำเร็จเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญต้องเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็ปราศจากโรคภัยต่างๆนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ เป็นการทำนายของคนโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปยังไงก็อย่าได้คิดมากนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นการทำนายของคนโสด คนที่มีคู่แล้วแล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่3แล้วก็จะมีไพ่พื้นฐานเกี่ยวกับความรักโดยทั่วไปนะคะ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าได้คิดมาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักมากกว่านะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ มาสอบถามมาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจได้นะคะ ยินดีเสมอ แล้วก็สถานการณ์ในภาพไพ่ ที่เปิดนั้นอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พื้นฐานกันก่อน คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ4ดาบ The Fool 1ถ้วย 1ไม้เท้า 5เหรียญ พระราชินีถือถ้วย เด็กถือถ้วย 3เหรียญ 10ดาบ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้7ถ้วยนะคะ ไพ่พื้นฐานของคุณมองว่าความรักของหลายๆคนนะ ในช่วงนี้ดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ เหมือนกับว่า คุณปล่อยวางเกี่ยวกับความรักนะคะ เลือกที่จะรักตัวเองมากกว่านะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณ มีความเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักมามากนะคะ คุณก็เลย ปล่อยวางได้นะคะ อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า ถ้าไม่คุณก็คนรักมีการหันหลังให้กันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะ ตีตัวออกห่าง ก็เลยทำให้ความรักของคุณดูเงียบๆไปนะคะ มีความเย็นชาซึ่งกันและกัน สำหรับบางคนที่เป็นคนโสดที่ยังไม่เจอใครถ้ามีโอกาสก็จะได้พบเจอคนที่ลักษณะทางไกลนะคะแต่อย่าเพิ่งไว้ใจมากเพราะว่าแม่หมอมองว่าลักษณะก็ล่อนนะคะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อาจจะคุยไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ยังไม่หยุดอยู่ที่คุณนะคะเป็นลักษณะคนทางไกลแล้วก็คนธาตุน้ำน้ำก็มีกรกฎพิจิกอายุน้อยกว่านะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกได้ก็ตามนะแต่ก็อาจจะไม่เสมอไปเพราะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นส่วนใหญ่จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดในภายหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ ความรักของคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ยังไงคุณก็ไม่ขาดความรักแน่นอนนะคะจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีรักใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ไม่เหงาแล้วก็ไม่ขาดรักอย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะ เจ็บเพราะความรักแต่วันข้างหน้าคุณก็มีการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนคุยกันอยู่โดยทั่วไปนะในช่วงนี้อาจจะมีบ้างนะคะมีบุคคลที่สาม หรือว่า มีคนมากมายเข้ามาสอดแทรกทำให้ความรักของคุณนั้น อาจจะไขว้เขวได้นะคะ คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว มองว่าในช่วงนี้คุณ เน้นเรื่องงานแล้วก็เงินเป็นหลักนะคะส่วนความรักไม่ค่อยเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันก็ตามแต่ก็เหมือนกับว่าอยู่กันไปวันๆนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะดูว่าความรักของคุณค่อนข้างนิ่งๆนะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ แต่อันนี้มาดูซิความรักเจาะจงคนที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้ว หรือว่าคบหาดูใจกันอยู่ในขณะนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณได้ Temperance นะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณ Devil ความสัมพันธ์ได้ไพ่กงล้อแล้วก็ไพ่ขยายของคุณได้10ไม้เท้าแล้วก็4ไม้เท้านะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณได้8เหรียญ ความคิดความรู้สึกของเขาได้พระราชินีถือถ้วย ความสัมพันธ์ได้4ถ้วย ไพ่ขยายได้ไพ่พระ แล้วก็3ดาบนะคะ เราก็มาดูกันซิว่าความรัก ของ คนที่คุยกันอยู่เป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนของคุณน่ะเหมือนกับว่าในช่วงเนี้ย คุณกำลัง คิดหรือว่าหาวิธีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือไม่คุณก็กำลังตัดสินใจเลือกอยู่นะคะ ระหว่าง คนสองคนนะ เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะเจ้าชะตานะคะ มีตัวเลือกเข้ามานะ และกำลังตัดสินใจอยู่ในขณะนี้นะคะแต่คุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ เหมือนกับว่าตัวตนของคุณมีความลังเลนะคะ ไม่แน่ใจหรือไม่ก็มีความสับสนในตัวเองนะคะ คล้ายๆคนจับปลาสองมือ แต่เนี้ยมาดูซิตัวตนของ คนรักคุณเป็นเช่นไร เหมือนกับว่าเขาก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินนะคะไม่ค่อยได้สนใจความรักเท่าไหร่ หรือไม่เขาก็อาจจะไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณน่ะเดวิลขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ในใจคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีพันธะอยู่หรือไม่ก็มีอะไรที่ผูกพันอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแต่อยู่ที่เจ้าชะตานะคะไม่ใช่ คนรักของคุณนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะเราก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าในตำแหน่งจิตใจความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณนั้นเขานิ่งเฉยเย็นชากับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังดูคุณอยู่หรือไม่ก็รอให้คุณตัดสินใจนะคะ ให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะเลือกอะไรนะคะ เลือกจะไปหรือว่าเลือกจะอยู่ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอะไรนะ และลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่า เขาค่อนข้างนิ่งๆนะคะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์ของคุณน่ะเหมือนคุณก็ยัง ตัดใจจากคนรักไม่ได้ หรือไม่คุณก็อาจจะ ไปไปมามาก็ได้นะคะ หรือยังหาวิธีที่จะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะคะหรือไม่ก็ยังไม่สามารถปรับความ balance ได้ หรือไม่ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ เหมือนคุณ ยังสับสนในตัวเองอยู่นะ แต่คุณก็ไม่สามารถปล่อยคนรักของคุณไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีใครอยู่แล้วก็ตาม แต่ในความสัมพันธ์ของ คนรักคุณน่ะบอกได้เลยนะว่าเขาเบื่อหน่ายคุณนะคะ เขาก็ค่อนข้างซีเรียส แล้วก็คิดมากนะคะ ในขณะเนี้ยเขาก็กำลังครุ่นคิดอยู่นะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ถูกใจเขาหรือว่าทำอะไรไม่เป็นไปอย่างใจเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าในขณะเนี้ย เขาก็มีความคิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความเบื่อหน่ายในตัวคุณที่คุณไม่มีความชัดเจนให้กับเขานะคะ หรือคุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ยังเลือกไม่ได้และไม่มีคำตอบที่ดีให้กับเขาก็ได้นะคะเขาก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็ไพ่ขยายของคุณน่ะได้10ไม้เท้าแล้วก็4ไม้เท้านะ คล้ายๆว่าคุณเองนั่นแหละที่อาจจะมีคนคุยหลายคนหรือว่าอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้ และคนที่ทุกข์หนักที่สุดก็คือคุณนะคะ เหมือนกับว่าในขณะนี้ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นว่าคุณน่ะมีความทุกข์ซะเองนะคะ ส่วนไพ่ขยายของ คนรักคุณน่ะได้ไพ่พระแล้วก็3ดาบนะ เขาปล่อยวางนะคะเขาปล่อยวางทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ขยายของเขาจะมีความเจ็บปวด เหมือนกับว่าถูก ทิ่มแทงหัวใจนะคะ เหมือนกับว่ามี3ดาบเนี่ยแสดงว่าต้องมีรักสามเศร้า ถ้าไม่คุณก็คนรักนี่แหละ เพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นที่คุณนะคะแต่ไพ่3ดาบขึ้นที่คนรักของคุณ หรือคุณเองอาจจะมีอะไรปิดบังเขาอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนกับเขา เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบเก็บความรู้สึก แล้วก็เหมือนกับว่ามีความเบื่อหน่ายนะคะ แต่ใจเขาก็พยายามปล่อยวางถึงแม้ว่าจะมีความเจ็บปวดก็ตามนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่ามองภาพไพ่คล้ายๆว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคนรัก และอีกอย่างหนึ่งคุณเองก็ไม่ยอมปล่อยเขาไปนะคะ เพราะคุณก็ยังอะไรอาวรณ์แล้วก็ยังเสียดายในคนรักอยู่นะคะ แต่คนที่ทุกข์หนักก็คือคุณนะ แต่นี้มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ จะมีโอกาสที่ดีต่อกันไหม เพราะว่าคนรักของคุณเขาก็พยายามมุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเพื่อจะได้ไม่คิดอะไรมากนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะจิตใจเขาว่าเจ็บปวดมากนะคะเพราะว่าเขารักคุณนะ แต่เหมือนคุณ ยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังตัดสินใจไม่ถูก แต่มัน มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันไหม หรือจะมีโอกาสที่ดีหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ เรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ หนึ่งดาบนะคะค่อนข้างเหนื่อยนะ คุณจะต้องตัดสินใจให้ได้นะคะภาพไพ่ใบนี้ คุณยังมีโอกาสนะหนึ่งดาบนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ถ้าคุณ หาสาเหตุได้และคุณสามารถแก้ไขได้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหนึ่งดาบค่อนข้างเหนื่อยนะ ยังไงขอให้คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ ดูซิว่า คุณและคนรักยังมีความรักหรือว่าความรู้สึกที่ดีต่อกันไหม8ถ้วยนะคะเหมือนกับว่ามีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันนะ มีเรื่องน้อยใจนะคะแล้วก็อยากหันหลังให้ มีความเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณเขาน้อยใจคุณนะ เขาอยากหันหลังให้คุณแล้วนะคะต้องการ move on แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ยังตัดใจจากคุณไม่ขาด ถึงแม้ว่าเขาอยาก ก้าวไปข้างหน้าก็ตามนะคะ อยู่ที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะเพราะว่า1ดาบขึ้นนะ ดูซิว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้ไหม แล้วจะกลับมา ปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่าเขาจะยังให้โอกาสคุณอยู่ไหมมาดูซิ The World ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะเป็นการรีเทิร์น หรือไม่ก็ มีการสิ้นสุดปัญหาต่างๆแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมา รักกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็อยู่ที่คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ ว่าอะไรที่เป็นปัญหานะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วนะคะ แต่อันนี้เราไปดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณได้จัสติก ความคิดความรู้สึกของคุณ9ดาบ ความสัมพันธ์5ถ้วย ไพ่ขยาย ได้6ดาบแล้วก็5เหรียญ ตัวตนของคู่ของคุณได้8ไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของเขาได้1เหรียญความสัมพันธ์ได้10ไม้เท้าไพ่ขยายได้ชาริออต แล้วก็เดอะมูนนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะมองภาพไพ่แล้วค่อนข้างเศร้าใจนะคะแต่อันนี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวตนของคุณ มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือในช่วงนี้มีการตัดสินใจมีการตกลงนะคะระหว่างคุณแล้วก็คู่นะ อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะคุณ ต้องการความเป็นธรรมต้องการความยุติธรรมแล้วก็ต้องการความถูกต้องมีความชัดเจนนะคะในความรัก เหมือนคุณมีการรอคอยเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ หรือบางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินก็ได้นะคะ ส่วนตัวตนของ คู่ของคุณน่ะเหมือนกับว่า เขาต้องใช้เวลานะ และในช่วงนี้เหมือนกับว่ามีปัญหากับคนหลายคนด้วยนะคะที่เข้ามา แสดงว่าจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก หรือไม่ก็ความรักของคุณน่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตกลงหรือว่าเคลียร์กันเจรจาต่อรองกัน แต่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะยังต้องใช้เวลา ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณ9ดาบนะคะ มีปัญหาทำให้คุณเครียดคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับนะมีความทุกข์นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของ คู่ของคุณน่ะเหมือนกับว่า ในช่วงนี้ มีเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับ ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องตกลงกันเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองหรือเปล่า หรือไม่บางคนอาจจะอยู่ด้วยกัน ต้องมีการใช้หนี้ใช้สินร่วมกันก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาทำให้เครียดคิดมาก หรือบางคนถ้ามีปัญหากันหนักๆห่างไกลกันหรือว่าหันหลังให้กันแล้ว ก็อาจจะมีการเจรจาเรื่องกฎหมายนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าจะต้อง มีเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มีแต่ความเบื่อหน่ายนะของคุณน่ะเหมือนกับว่ามีความเบื่อหน่าย เอื่อมละอาแล้วก็ไม่ได้อย่างใจนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตของคุณอยู่ไปวันๆนะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ มีแต่ความทุกข์เข้ามาถาโถม ส่วนด้านความสัมพันธ์ของ คู่คุณเองก็เช่นเดียวกันนะ เหมือนกับว่าเขามีปัญหาต่างๆแบกรับเอาไว้นะคะ เขาก็ค่อนข้างทุกอกทุกใจพอสมควร ต่างคนต่างก็มีความทุกข์นะคะอย่างแสนสาหัส ส่วนไพ่ขยายของคุณ ได้6ดาบไพ่ขยายของ คู่คุณได้ชาริออตแล้วก็ คุณได้5เหรียญแล้วก็เดอะมูนนะคะต่างคนต่างหันหลังให้กันนะคะ มีการแยกทางกันหรือไม่ก็ห่างไกลกัน แล้วก็สุดท้าย เหมือนกับว่าความรักของคุณที่ได้รับนั้นมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจนะคะ ต่างคนต่างก็มีความผิดหวังซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าได้5เหรียญแล้วก็เดอะมูนน่ะเป็นอะไรที่เศร้าใจนะ แสดงว่าความรักของคุณอาจจะมีปัญหากันมามากมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องตกลงกัน แล้วก็ต่างคนต่างไปแต่ต่างคนต่างก็ ไม่ได้มีความสุขนะคะมีแต่ความทุกข์มากกว่านะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าปัญหานั้น จะสามารถเคลียร์กันได้ไหม แล้วยังจะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรความรู้สึกระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ แต่ดูแล้วภาพไพ่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างไปเลยนะคะ ไม่หันหลังกลับมาเลยนะคะ มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจมากกว่าที่ทิ้งเอาไว้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิ ว่าความคิดความรู้สึกระหว่างคุณและคู่ยังมีความรักที่ดีต่อกันไหม และยังจะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจ return กันหรือเปล่านะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความคิดความรู้สึกระหว่างคุณและก็คู่นะคะ8ถ้วยนะคะแสดงว่าหันหลังให้กันจริงๆนะคะต่างคนต่างหันหลัง move on นะคะ คุณก็ต้องการ move on คนรักของคุณก็ move on นะคะตามภาพไพ่เป๊ะเลย แต่เหมือนกับว่าจิตใจก็ยังมีความผูกพันกันบ้างนะแต่แต่ละคนก็อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ไปต่อกันไม่ได้นะคะ แต่นี้แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรถ้าสำหรับบางคนอาจจะมีลูกมีเต้านะคะ ยังจะสามารถเคลียร์กันได้ไหมลองมาดูซิ ได้ The Emperor นะคะสามารถเคลียร์กันได้นะ มีการตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าอาจจะมีการส่งเสียเลี้ยงดูเพื่อลูกเต้านะคะก็มีความเป็นไปได้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะคะ อันนี้จะไม่มีปัญหานะเกี่ยวกับทรัพย์สินปัญหาต่างๆแต่เหมือนกับว่าความรักอาจจะ ต่างคนต่างไปนะคะหันหลังให้กัน ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนที่มีปัญหากันในขณะนี้นะคะ ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับมือที่3ละความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของแฟนคุณได้ Judgment ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้พระราชาถือดาบความสัมพันธ์ของเขาได้8ดาบ แล้วก็ไพ่ขยายได้ Hermit แล้วก็6ถ้วยนะคะ ตัวตนของมือที่3ได้1ดาบ ความคิดความรู้สึกของมือที่3ได้8ถ้วย ความสัมพันธ์ได้5ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ขยายได้ High Priestess อัศวินถือดาบ สำหรับมือที่3นะคะตัวตนของแฟนคุณเหมือนกับว่าเขารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ หรือรอคอยความชัดเจนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขารอคอยใครนะ เหมือนกับว่าเขามีปัญหาที่ต้องเคลียร์หรือว่าต้องตัดสินใจอยู่นะในขณะนี้ ส่วนตัวตนของมือที่3มีปัญหามากมายนะคะที่คุณต้องแก้ไข แล้วก็ฝ่าฟันปัญหานั้นๆให้สำเร็จหรือว่าเสร็จสิ้น เพราะว่าหนึ่งดาบค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ด้านความคิดความรู้สึกของแฟนคุณน่ะในช่วงเนี้ยเขามีเรื่องตัดสินใจนะคะ กับคนรักหรือว่าครอบครัวของเขานะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เขาต้องตกลงเจรจากันอยู่ในขณะนี้ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณนะน้อยอกน้อยใจแฟนคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ คุณอยากจะหันหลังให้เขาแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ คุณกลัวว่าเขาจะเดินจากคุณไปนะ และคุณก็น้อยใจที่เขาไม่สนใจคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของแฟนคุณน่ะเหมือนกับว่าเขาบล็อกคุณนะ8 ดาบ เขาบล็อกคุณหรือไม่ก็ปิดกั้นขาดการติดต่อนะ ไพ่ใบนี้แสดงว่าเขาต้องมีเรื่องเครียด หรือมีอะไรที่เขาไม่ต้องการติดต่อคุณนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหาภายในครอบครัวก็ได้ในขณะนี้ เขาก็เลยบล็อกหรือว่าขาดการติดต่อกับคุณไปคุณก็เลยน้อยใจเขา แล้วก็ความสัมพันธ์ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้ง มีปัญหาที่ไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็ไพ่ขยายของแฟนคุณเนี่ยได้ไพ่ฤาษีแล้วก็6ถ้วยแสดงว่าเขาอาจจะคิดได้ กับตัวกับใจแล้วก็เหมือนกับว่าเขาพยายามใช้สตินะคะ และเขาก็ เหมือนกับว่าเขาต้องการกลับไป ปรับความเข้าใจกับคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่านะคะไพ่ใบนี้ มีการรีเทิร์นกับคนรักเก่าแล้วก็ครอบครัวเก่านะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังขอโอกาสจากคนรักเก่าอยู่นะ หรือมีเรื่องตกลงเจรจากันก็ได้นะคะแต่เขาตัดสินใจเลือกคนรักเก่าหรือว่าเลือกครอบครัวนะคะ ส่วนไพ่ขยายของคุณน่ะ เหมือนคุณจะรับรู้ได้ก็เลยกลายเป็นความทุกข์นะคะแล้วก็มีความเก็บกดกดดันนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้น เหมือนคุณรับรู้แล้วก็ได้แล้วก็เหมือนกับว่าใจคุณน่ะเจ็บจี๊ดเลยนะคะ อารมณ์ของคุณ พุ่งพล่านแล้วก็ฟุ้งซ่านไพ่ใบนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณไม่พอใจเขานะ เหมือนกับว่าอยู่ๆเขาก็ไปรีเทิร์นกับคนรักเก่า โดยที่ทิ้งปัญหาให้คุณแก้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ คุณก็ไม่ค่อยพอใจเขาเท่าไหร่ อารมณ์ของคุณก็เลยเหมือนกับว่า พุ่งจี๊ดเลยอ่ะเหมือนกับพุ่งปี๊ดเลยภาพไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าคุณไม่ยอมนะคะไม่ยอมที่จะให้เขากลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่านะ เพราะว่าคุณไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่ๆเขาก็หายไปหรือไม่ก็บล็อกคุณนะคะ แล้วทิ้งให้คุณต้องแก้ไขปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวอ่ะคุณก็เลยไม่พอใจนะ แต่อันนี้มาดูซิ ว่าความคิดความรู้สึกของเขาอ่ะยังรักคุณอยู่ไหม และเขายังจะกลับมาหาคุณอยู่หรือเปล่าสำหรับบางคนที่มีปัญหากันเหมือนกับไพ่นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าแฟนของคุณน่ะเขายังรักคุณอยู่ไหมแล้วเขายังอยากจะกลับมาหาคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แต่มองภาพไพ่คล้ายๆว่าเขาตกลงปรงใจที่จะกลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่านะ ก็เลยทำให้คุณน่ะ จิตใจฟุ้งซ่านเลยนะคะในขณะนี้ เหมือนกับว่าปรี๊ดเลยนะคะยังไงก็ไม่ยอมนะคะ อันนี้มาดูซิว่าเขาอะยังมีความรักหรือว่าความรู้สึกที่ดีกับคุณไหม และเขายังอยากจะกลับมาหาคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ความคิดความรู้สึกของเขา บอกได้เลยว่าเจ้าชู้แล้วก็กะล่อนนะคะ แสดงว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะ และเขาก็อาจจะมีคนอื่นหรือไม่ก็ครอบครัวของเขา ก็มีความเป็นไปได้นะคะไพ่ใบนี้ไม่มีความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะคะ เหมือนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ เอาตัวรอดเพียงฝ่ายเดียว เหมือนกับว่าคุณไม่สามารถฝากฝังชีวิตไว้กับเขาได้เลยนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าเขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหม เหมือนกับว่าเขาหันหลังให้คุณนะคะ เมจิกเชียน ก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะแต่ภาพไพ่ใบนี้ บอกได้เลยว่าการกลับมาของเขา อาจจะมีการโกหกหลอกลวง หรือไม่ก็เป็นการสร้างภาพมากกว่านะคะ กลับมาเพื่อพูดให้ดูดีให้คุณเห็นใจเข้าใจหรือว่าตายใจไว้เนื้อเชื่อใจนะคะแต่สุดท้ายก็ถูกหลอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในวันข้างหน้านะคะ พระราชินีถือไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้นะคุณคงต้องรักตัวเองพึ่งตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือกที่จะรักตัวเองนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คุณจะต้องเข้มแข็ง อดทนอดกลั้นแล้วก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะโดยที่ไม่พึ่งเขา ไม่ว่าคุณจะรักเขามากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรักเขาเพียงใด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็มองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ คุณจะต้องเก่งแล้วก็แกร่งได้ด้วยตัวเองนะคะถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกนะ เขาก็กลับมาโกหกหลอกลวงมาพูดให้ดูดีทุกอย่าง ทำให้คุณไว้ใจทุกอย่างอาจจะอ้างนู่นอ้างนี่แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนลิงหลอกเจ้านะคะลักษณะภาพไพ่เห็นไหมมีลิงอยู่ด้านหลัง แต่เขาสามารถพูดให้คนเชื่อได้แล้วก็ไว้ใจได้แต่สุดท้ายเขาก็ทำให้คุณเจ็บอีกครั้งนะคะ ยังไงก็อย่าเชื่อหรือว่า ไว้ใจเขามากนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักมากกว่านะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับมือที่3นะ และก็ในสถานะทุกความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าไพ่จะออกมาดีมาร้ายอย่างไรก็อยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและคนรักมากกว่านะคะ คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณเองนะคะแม่หมอก็ เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความโชคดีเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจอย่างไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ